เคล็ดกายานวดาราตอนที่ห้าสิบ ประตูใหญ่ที่เสมือนตลาดสด ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนถึงประตูใหญ่ของจวนก็มีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นจนหลงเฉินเบิกตากว้างขึ้นมาอย่างตื่นตกใจ นี่มันเรื่องอันใดกัน ที่เบื้องหน้าของประตูจวนแห่งขุนนางเจิ้งหยวนที่เคยสงบเงียบกลับกลายเป็นความชุลมุนของแถวอันยาวเหยียดของผู้คนเสมือนลำตัวอันคดเคี้ยวของมังกรตัวหนึ่งอย่างไรอย่างนั้น อีกทั้งคนเหล่านั้นยังเป็นหญิงแต่งงานแล้วที่มีอายุราว สี่สิบห้าสิบ ปี หลงเฉินเหลือบมองซ้ายทีขวาทีก็แน่ใจว่านี่คือจวนของเขาไม่ผิดแน่ จากนั้นเขาก็เดินเลี่ยงไปแล้วผลักประตูใหญ่บานนั้นเพื่อเข้าไปด้านใน เมื่อประตูใหญ่ถูกเปิดออก เขาก็ได้พบกับเป่าเอ๋อที่กำลังส่งรอยยิ้มสดใสให้กับหญิงเหล่านั้น ทุกท่านช่วยทำใจเย็นก่อน แล้วลงทะเบียนในบันทึกนี้ ลงชื่อส่วนสูงส่วนสัตว์ ภาพเหมือนและลักษณะเฉพาะ ข้อมูลทุกสิ่งอันนี้จะมีส่วนช่วยในการวิเคราะห์นั้นให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น คุณหนูพอที่จะเปิดเผยข้อมูลสักเล็กน้อยได้หรือไม่ว่าฮูหยินของพวกเขาชื่นชอบลูกสะใภ้แบบใดกัน หญิงที่แต่งงานแล้วผู้หนึ่งยิ้มกว้างพร้อมกับกล่าวถามออกมา <laughs> ขอเพียงมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อม ใบหน้าที่งดงามหมดจดก็ถือว่าผ่าน แต่ทว่าที่ฮูหยินนั้นชื่นชอบเป็นพิเศษก็คงจะเป็นหญิงที่มีบั้นท้ายใหญ่ ข้าได้ยินฮูหยินกล่าวไว้ว่าหญิงสาวที่มีบั้นท้ายใหญ่นะย่อมเหมาะแก่การคลอดบุตรเป็นอย่างยิ่ง และข้าขอบอกกล่าวต่อพวกท่านทั้งหลายว่าฮูหยินของเราต้องการที่จะอุ้มหลานชายมานานแล้ว <coughs> คุณชายท่านกลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอ เป่าเอ๋อที่กำลังส่งเสียงเจ้ยเจ้าอยู่นั้นก็อดที่จะตื่นตูมไปไม่ได้ เมื่อเห็นใบหน้าที่เย็นชาของหลงเฉินกำลังจ้องมองอยู่ จึงเอ่ยถามขึ้นอย่างรีบร้อน ยินดีที่ได้พบท่านซื่อจือ ผู้หญิงเหล่านั้นรีบกล่าวทักทายออกมาด้วยท่าทีที่นอบน้อม หลงเฉินพยักหน้าครั้งหนึ่ง จากนั้นฉุดข้อมือของเป่าเอ๋อแล้วลากเข้าไปภายใน เขาชี้นิ้วไปยังแถวอันยาวเหยียดของหญิงที่แต่งงานแล้วเหล่านั้น พร้อมกับกล่าวถามด้วยน้ำเสียงทุ้ม พวกเจ้ากำลังทำอันใดกัน คุณชาย ที่เทศกาลโคมไฟในวันก่อนนั้นน่ะ ท่านสามารถจัดการคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งแห่งต้าเซี่ย จนได้รับชัยชนะ ทำให้ชื่อเสียงของท่านลือเลื่องไปไกล ว่าเป็นผู้กล้าอันดับหนึ่งแห่งเฟิงหมิง ด้วยเหตุนี้ท่านจึงเป็นที่หมายปองของหญิงสาวจำนวนมากมายที่กำลังหาคู่ครองอยู่ พวกนางเหล่านี้ต่างก็มาเพื่อสู่ขอท่านให้กับเหล่าบุตรีของพวกนางกันทั้งนั้น เป่าเอ๋อตอบกลับด้วยน้ำเสียงกลั้วหัวเราะ นี่เจ้ากำลังก่อปัญหาให้ข้าอยู่ แล้วมารดาอยู่ที่ใด ตอนนี้ฮูหยินพำนักอยู่ที่ด้านใน ไอ้หยาข้าลืมไปเลย ฮูหยินทรงกำชับไว้ว่า หากท่านกลับมาแล้วให้รีบเข้าไปพบโดยเร็วที่สุด เป่าเอ๋อทุบค้อนมือไปที่ศีรษะของนางอย่างแรง ได้ เจ้าก็รีบหาวิธีไล่พวกนางให้กลับไปได้แล้ว นี่มันตลาดสดหรืออย่างไร หลงเฉินกล่าวออกมาอย่างไร้อารมณ์ คิคิข้าไม่อาจทำตามสั่งของนายน้อยได้ เพราะฮูหยินสั่งให้ข้าคอยต้อนรับพวกนาง ฉะนั้นข้าต้องรีบกลับไปที่แถวก่อนแล้ว เป่าเอ๋อที่เคยเชื่อฟังเขามาโดยตลอด แต่บัดนี้กลับไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาเลยแม้แต่น้อย ทันทีที่พูดจบนางก็รีบกลับไปยังประตูใหญ่เพื่อต้อนรับขับสู้ด้วยใบหน้าที่ยิ้มระรื่น หลงเฉินมองตามร่างบางของเด็กสาวนางนั้นไป พลันก็เหลือกตาดำขึ้นอย่างเอือมระอา จากนั้นเขาก็หันกลายแล้วเดินตรงไปยังห้องหับของมารดาอย่างรวดเร็ว ตลอดรายทางที่เขาเดินผ่านไป ภายในโสตประสาทก็บังเกิดความคิดอันว้าวุ่น ไหลเวียนเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน เรื่องราวเมื่อวานก่อนไม่ใช่เรื่องที่เล็กน้อยเลย ต้องทำอย่างไรจึงจะไม่ทำให้มารดาต้องทุกข์ร้อนใจ เมื่อหลงเฉินมาถึงห้องของมารดา ยังไม่ทันจะก้าวเท้าเข้ามาภายในก็ถูกมารดาจ้องด้วยสายตาอาฆาตแล้วกล่าวมาด้วยน้ำเสียงดุดันว่า เจ้าเด็กโสโครก ยังไม่รีบเข้ามาให้เร็วอีก แย่แล้ว เกรงว่าคงจะไม่มีกั๋วจื่อให้ทานซะแล้ว หลงเฉินบังเกิดความขมขื่นขึ้นมาภายในจิตใจ ตลอดรายทางที่เดินมานั้นไม่อาจคิดหาข้ออ้างที่ดีขึ้นมาได้เลยแม้แต่ข้อเดียว กั๋วจื่อ เป็นขนมหวานที่ทำจากผลไม้ แต่ทว่าฮูหยินหลงกลับกล่าววาจาเพื่อรั้งหลงเฉินเอาไว้ และชี้นิ้วไปยังโต๊ะตัวหนึ่งที่มีรูปเหมือนของหญิงงามกองอยู่อย่างท่วมท้นแล้วกล่าวขึ้นมา เฉินเอ๋อ หญิงสาวทั้งสิบเก้านางเนี้ยต่างก็ถูกคัดมาจากหญิงงามนับร้อยคน ด้วยสายตาของข้าที่พิจารณาอย่างพิถีพิถันแล้ว ไม่ว่าจะรูปโฉม คุณลักษณะ ชาติกำเนิด ต่างก็มีความเหมาะสมกับเจ้าราวกับกิ่งทองใบหยก เจ้ารีบมาดูเร็ว ยินดีหรือไม่ หลงเฉินมองไปยังกองภาพเหมือนเหล่านั้นด้วยความฉงนสงสัย ฮูหยินหลงจึงกระทุ้งที่เอวของเขาแล้วกล่าวต่อ อย่าสงสัยให้มากนักรีบดูเร็วสิ โอ้ย ได้ข้าจะดู หลงเฉินไม่อาจปฏิเสธใบหน้าอันยิ้มแย้มของมารดาได้จึงฝืนยิ้มขึ้นมาอย่างขมขื่น หลงเฉินเปิดดูภาพเหมือนของหญิงสาวเหล่านั้นแล้วก็เกิดความประหลาดใจขึ้นมาเล็กน้อย ทันใดนั้นฮูหยินหลงก็ทักท้วงขึ้นมาอย่างดีใจสยกใหญ่ว่า เฉินเอ๋อเจ้าว่าพวกนางมีสัดส่วนที่ดีเพียงใดการโดยเฉพาะบั้นท้าย แน่นอนว่าบั้นท้ายที่กว้างย่อมจัดเป็นพวกที่เหมาะแก่การคลอดบุตรยังไม่ต้องสงสัยเลย หากว่าเจ้าต้องการที่จะสู่ขอพวกนางกลับมาข้าจะบอกให้ว่าไม่เกินสองเดือนเท่านั้นพวกเจ้าจะต้องกลายเป็นข้าวสารสุกอย่างแน่นอน ฮูหยินหลงยิ้มกริ่มขึ้นมาราวกับว่าตัวเองได้รับชัยชนะอย่างไรอย่างนั้น ภายในแววตาทั้งสองเสมือนกับมองเห็นภาพที่ตัวเองกำลังโอบอุ้มเด็กน้อยตัวเล็กกลุ่มหนึ่ง ริมฝีปากของหลงเฉินเริ่มแห้งผากบนศีรษะหลั่งเหงื่อออกมาจนหยดบนภาพเหมือนของหญิงสาวนางหนึ่ง อีกทั้งยังได้หยดลงบนบั้นท้ายอย่างพอดีพอดีทำให้น้ำหมึกสีดำถูกละลายด้วยเหงื่อจนเป็นเปรอะเปื้อนเป็นวาวขนาดใหญ่ขึ้น มารดาเรื่องนี้ข้าคิดว่า หลงเฉินกล่าวออกมาอย่างทุลักทุเล หยุดเลยเจ้าควรต่อปากต่อคำกับข้าให้มันน้อยลงซะหน่อย ก่อนหน้านี้ข้านั้นน่ะกลัวอย่างยิ่งว่าจะไม่อาจหาภรรยาที่เหมาะสมให้แก่เจ้าได้ แต่วันนี้กลับถูกนำมาส่งถึงที่ เจ้าอย่าทำให้ข้าเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์เลย ข้าก็ไม่ได้ต้องการให้เจ้าลำบากใจ วันนี้ข้าจะเจ้าต้องเลือกมาสามคน เมื่อกลุ่มต่อไปมาค่อยเลือกอีกครั้ง ทั้งหมดทั้งมวลควรได้อย่างน้อยสักสิบคน ไม่เช่นนั้นเจ้าก็อย่าหวังเลยว่า จะได้ออกจากประตูห้องนี้อีกเลย ฮูหยินหลงใช้วาจาข่มขู่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หลงเฉินเกิดความกระอักกระอ่วนใจอยู่ไม่น้อย นี่คิดจะหาคู่ให้วัวหรืออย่างไรกัน เขาเหลือบมองไปทางมารดาผู้ชราที่กำลังมีใบหน้าบึ้งตึงอยู่ ในช่วงเวลาที่หลงเฉินไม่ทราบว่าสมควรที่จะต่อกรกับมารดาของเขาอย่างไรดี ก็ได้มีเสียงทุ้มต่ำเสียงหนึ่งดังขึ้น พี่หลง เสียงสวรรค์นั้นเป็นเสียงของชายหนุ่ม รูปร่างสูงใหญ่ที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามาหาเขาอย่างรีบร้อน พี่หลงได้ยินมาว่าเมื่อวานนี้ท่านไปต่อยตีกับผู้อื่นมา เหตุใดไม่พาข้าไปด้วยกันล่ะ ร่างเงาใหญ่โตนั้นเป็นของอาหมานนั่นเอง หลงเฉินยินดีใจยกใหญ่จนอยากจะสวมกอดในทันที ช่างมาได้เหมาะเจาะยิ่งนัก มารดา ข้ายังมีเรื่องจะพูดคุยกับอาหมานอยู่เล็กน้อย ถ้าเลือกไปก่อน หากท่านถูกใจอันใดแล้วข้าค่อยกลับมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง เจ้าหนูเจ้า ยังไม่ทันที่ฮูหยินหลงจะกล่าวจนจบประโยคหลงเฉินก็ได้เปิดประตูและพาอาหมานออกไปไกลจนลับตา เจ้าเด็กโสโครกนี่ช่าง เสียงกร่นด่าของนางตามหลังเงาร่างทั้งสองนั้นไป แต่เมื่อฮูหยินหลงได้เห็นภาพบั้นท้ายของเหล่าหญิงสาวเหล่านั้น ก็สลายความโกรธเคืองเมื่อครู่นี้ไปอย่างรวดเร็ว นางเอาแต่ส่งสายตาหวานหยาดเยิ้ม พร้อมกับฉีกรอยยิ้มกว้างออกมาด้วยความปลาบปลื้ม พี่หลง เมื่อวานที่ท่านไปทุบตีกับคนอื่นมานั้นท่านได้เสียเปรียบด้วยหรือไม่ เมื่อกลับมายังห้องของหลงเฉินอามาได้กล่าวตัดบทขึ้นมาอย่างฉับพลัน ไม่มี พี่หลงของเจ้าในตอนนี้ต่อยตีเก่งกว่าผู้ใดใช่ละอามาน แล้ววิชาที่ข้าได้สอนเจ้าไปเจ้าเรียนถึงไหนละ หลงเฉินฉุกคิดขึ้นมาได้จึงถามออกไป หลงเฉินได้สั่งสอนแนวทางการไหลเวียนลมปราณให้แก่อามาน แต่ทว่าด้วยสติปัญญาที่มีอยู่อย่างจำกัดของอามานย่อมไม่อาจทำให้ผู้ใดเอ่ยวาจาสรรเสริญขึ้นมาได้ หลงเฉินมีพลังแห่งจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง จึงสามารถสอนสั่งอามานไปทีละขั้นได้ หากเปลี่ยนเป็นบุคคลอื่นได้มาสั่งสอนอามานแล้วคงจะเหนื่อยตาย ทั้งที่จะหายใจอยู่ หรืออาจจะตายอย่างฉับพลันเลยก็เป็นไปได้ เมื่อได้ยินหลงเฉินเอ่ยถามออกมาเช่นนั้น ก็ได้ทำให้อามานแสดงอาการตื่นเต้นขึ้นมาอย่างลิงโลด พี่หลงตอนนี้ข้าสามารถใช้วิชาที่ท่านสั่งสอนออกมาได้แล้ว จริงเหรอ หลงเฉินก็ตื่นตกใจขึ้นมาด้วยเช่นกัน หลงเฉินพาอาหมานออกมายังพื้นที่ที่กว้างโล่งแห่งหนึ่งภายในจวน เบื้องหน้าของพวกเขามีศิลาขนาดใหญ่ เท่าช่วงตัวของคนผู้หนึ่งตั้งอยู่ ใช้หมัดวายุที่ข้าสอนให้เจ้าทำลายศิลาก้อนนี้ซะ ได้เลย อาหมานขานรับด้วยความมั่นใจ เขาย่อเอวต่ำในลักษณะที่เหมือนกับนั่งบนหลังม้า แล้วปล่อยหมัดหนึ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ซูม คมหมัดนั้นก่อให้เกิดแรงเหวี่ยงของสายลมกลุ่มหนึ่ง ทว่าศิลาก้อนนั้นกลับไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยสักนิดเดียว นี่ยังทำได้ไม่ดีพอ ออกมาอีก อาหมานตะโกนออกไปด้วยความพะว้าพะวง ซูม จากนั้นเขาก็ปล่อยออกไปอีกหมัดหนึ่ง จนมีสายลมหอบหนึ่งพุ่งขึ้นมา แต่ศิลาก้อนนั้นก็ยังคงไร้วี่แววที่จะผุกร่อนหรือขยับเขยื้อน น่าแปลก มาอีก ซูม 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 คมหมัดถูกปล่อยออกไปอีกสามครั้ง ก้อนศิลายังคงเป็นเช่นเดิม บนใบหน้าของหลงเฉินปรากฏความคับข้องใจขึ้นมากมาย อาหมาน นี่คือสิ่งที่เจ้าบอกว่าได้เรียนรู้ไปแล้วอย่างนั้นเหรอ จริงๆนะ ตามปกติที่ข้าปล่อยออกไปสิบหมัดอย่างน้อยก็จะมีสามหมัดที่สำเร็จ เหตุใดวันนี้ถึงทำไม่ได้กัน อาหมานก้มหน้าก้มตาอย่างรู้สึกผิด เมื่อได้ยินคำพูดนั้นของอาหมาน หลงเฉินก็แทบจะล้มทั้งยืน การจะต่อยตีกับผู้อื่นนั้นยังต้องพึ่งพาโอกาสในความสำเร็จอีกอย่างนั้นหรือ หลงเฉินเริ่มปวดเศียรเวียนเกล้าขึ้นมาไม่น้อยเลย อาหมานผู้นี้เป็นเหมือนภูเขาทองที่อยู่ตรงหน้า แต่กลับยังทำไร่ไถนาอยู่ เฮ้อ หมด ซึ่งคำจะพูดที่จะกล่าวมาโดยทั้งสิ้น หลงเฉินสูดหายใจเข้าลึก แล้วใช้มือตบไปที่แผ่นหลังของอาหมานพร้อมกับกล่าวว่า ลองดูอีกครั้ง ได้ อาหมานพุ่งหมัดออกไปอีกครั้งก็ยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอันใดเกิดขึ้น อาหมานจงท่องจำเอาไว้ขึ้นใจ ก่อนที่เจ้าจะออกหมัดไปให้ควบคุมจุดตันเถียนก่อน เมื่อจุดตันเถียนเคลื่อนไหวแล้วค่อยปล่อยหมัดออกไป จำไว้อีกว่าจุดตันเถียนนั้นจะชักนำหมัดให้ออกมา ไม่ใช่เพียงการพุ่งหมัด แต่เป็นการเคลื่อนไหวของจุดตันเถียน หลงเฉินอธิบายอย่างตรงไปตรงมา หลงเฉินสามารถจับเคล็ดของอาหมานอย่างรวดเร็ว แท้ที่จริงแล้วอาหมานนั้นออกหมัดไปซะก่อน แล้วจึงค่อยไหลเวียนเส้นลมปราณ เพื่อกระตุ้นการเคลื่อนไหวของจุดตันเถียน ซึ่งด้วยวิธีเช่นนี้อาจจะมีสำเร็จบ้างก็ตาม มาลองอีกครั้งหนึ่ง อย่าได้รีบร้อนที่จะออกหมัด จงไหลเวียนจุดตันเถียนก่อน หากจุดตันเถียนไหลเวียนแล้วค่อยปล่อยหมัดออกไป หลงเฉินย้ำคิดย้ำทำกับการออกหมัดของอาหมาน ตูม แล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นมา ศิลาก้อนนั้นมีความสูงเท่าช่วงตัวคน หนักมากกว่าพันชั่งก็ถูกอาหมานทำลายลงด้วยหมัดเดียวจนแตกละเอียด ประดุจก้อนกรวดเม็ดทราย พี่หลงข้าทำสำเร็จแล้ว อาหมานตะโกนออกมาด้วยความดีใจสยกใหญ่ หลงเฉินพยักหน้าไปมาด้วยสีหน้าราบเรียบ แต่ทว่าภายในใจกลับตกใจขึ้นมาอย่างท่วมท้น พลังอันมหาศาลของอาหมานช่างแข็งแกร่ง จนน่าเกรงกลัวยิ่งนัก เพียงแค่หมัดเดียวของอาหมานนั้นสามารถเปรียบเท่ากับพลังขั้นก่อโลหิตตอนปลายของหว่างซานเลยก็ว่าได้ อีกทั้งยังปลดปล่อยออกมาได้อย่างงดงามและหมดจดอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าจะไม่อาจเทียบได้กับตอนที่หว่างซานเป็นร่างสัตว์ แต่อย่างไรก็ตามอาหมานก็เป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่ดี แม้การออกหมัดของอาหมานเมื่อครู่นั้น จะมีจุดบกพร่องอยู่มากมาย แต่เขาใช้พลังที่มาจากจุดตันเทียนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งไม่ใช่พลังทั้งหมด หากได้ฝึกฝนจนสามารถไหลเวียนพลังจากจุดอื่นได้ ก็จะยิ่งทำให้พลังทำลายของอาหมานนั้นแข็งแกร่ง จนไม่มีผู้ใดเทียบได้เลย ดี ลองอีกครั้ง หลงเฉินปลุกเร้าขึ้นมา ซูม แล้วหมัดก็ถูกปล่อยไปอีกครั้ง แต่กลับเป็นเพียงหมัดลม หลงเฉินจ้องมองไปที่อาหมาน ส่วนอาหมานก็มองกลับไปที่หลงเฉิน ทั้งสองคงได้สบตาสายตากันอยู่พักหนึ่งเต็มๆ แต่หลงเฉินก็ยังไม่กล่าววาจาใดออกมา ในที่สุดอาหมานก็เป็นฝ่ายละสายตาไปก่อน เขาเริ่มก้มมองไปที่พื้นด้วยใบหน้าสลด พี่หลงเป็นเพราะข้าโง่งมเกินไปใช่หรือไม่ ข้าก็อยากจะบอกว่าเจ้าน่ะไม่ได้โง่เลย แต่ก็เคยได้ยินมาว่าคนที่โกหก มักจะถูกฟ้าผ่าเพื่อลงทัณฑ์ ดังนั้นข้าไม่อาจกล่าวออกมาได้ หลงเฉินเมื่อมองไปบนท้องฟ้าแล้วกล่าวออกมาอย่างตัดพ้อ เช่นนั้นข้าควรทำอย่างไรดี อาหมานอยู่ในสภาพคอตกอย่างเต็มที่ นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ให้เจ้ากลับไปที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์ หลงเฉินเอ่ย พี่หลงท่านคงจะไม่ใช่ว่าท่านไม่ได้ต้องการข้าแล้วหรอกนะ อาหมานมีใบหน้าที่เต็มไปไปด้วยความแตกตื่น ร่างกายกำยำนั้นเริ่มสั่นเทาไปด้วยความหวาดหวั่น หลงเฉินตบไปที่หัวไหล่ของอาหมานแล้วกล่าวต่ออีกว่า พูดจาไร้สาระอันใดกันพวกเราเป็นพี่น้องร่วมเป็นร่วมตายกันนะ หากเป็นเช่นนั้นเหตุใดจึงให้ข้ากลับไปยังทุ่งเลี้ยงสัตว์กันเล่า อาหมานเอ่ยถามขึ้นมา นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปอาหารของเจ้า ก็ต้องให้เจ้าเป็นคนจัดการเองทั้งสิ้น หากเจ้าต้องการที่จะกินเนื้อวัว ก็ต้องฆ่าวัวด้วยตัวเอง แต่มีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่ง เจ้าจะต้องใช้เพียงพลังจากภายในเพื่อฆ่าวัว ไม่เช่นนั้นเจ้าก็จะต้องหิวโซอย่างนั้นไปเถอะ หลงเฉินกำชับด้วยน้ำเสียงขึงขัง อาหมานพยักหน้าไปมาอย่างว่าง่าย เมื่อหลงเฉินได้จ้องมองไปยังแผ่นหลังของอาหมาน ที่กำลังเดินจากไปก็อดรู้สึกเบื่อหน่ายขึ้นมาไม่ได้ สติปัญญาของอาหมานนั้นช่างน่าเป็นห่วงยิ่งนัก มีบางครั้งที่เขาเองยังลังเลว่าสมควรจะให้อาหมานติดตามอยู่ข้างกายไปด้วยดีหรือไม่ อาหมานนั้นเป็นชายหนุ่มผู้มีความใสซื่อ ซื่อจนไม่มีสมองเพื่อจะคิดใคร่ครวญและไตร่ตรอง ด้วยเหตุนี้สิ่งต่างๆหลงเฉินได้กำชับกับเขา แน่นอนว่าอาหมานย่อมไม่คิดที่จะเกียจคร้านอย่างแน่นอน หลงเฉินออกคำสั่งเช่นนั้นไปก็เพื่อที่จะให้อาหมานเคยชินกับการใช้ลมปราณ ไม่เช่นนั้นแล้วในวันข้างหน้าที่จะต้องติดตามหลงเฉินไปและพบพานกับศัตรู แต่แค่การออกหมัดยังต้องพึ่งพาความเป็นไปได้ ก็ไม่ต่างไปจากการหาที่ตายดีๆเท่านั้น ในเมื่อตอนนี้อาหมานนั้นยิ่งกินก็ยิ่งแกร่งกล้ามากขึ้น กินวัวได้มากกว่าร้อยตัวก็ยังได้ ย่อมต้องเพียงพอสำหรับการฝึกฝนในภายภาคหน้า นี่จึงเป็นการใช้พลังเพื่อหาอาหาร หากสามารถใช้พลังลมปราณออกมาจนคุ้นเคยแล้ว พลังของอาหมานย่อมสามารถปะทุสูงขึ้น จนแม้แต่หลงเฉินเองก็ยังต้องหวาดกลัว เมื่อหลงเฉินจัดการเรื่องของอาหมานเรียบร้อยแล้ว ก็ได้กลับไปยังห้องของตัวเขาเอง ตลอดรายทางที่ผ่านมานั้นยังคงพบเห็นเหล่าหญิงที่แต่งงานแล้วกำลังเข้าแถวเรียงต่อกันอย่างหนาตา และเสียงเจ้ยแจ้วของเปาเอ๋อที่กำลังสาธยายเรื่องราวต่างๆ เพื่อปลุกเร้าพวกนางเหล่านั้น หลงเฉินกำชับคนรับใช้ภายในจวนว่าอย่าได้เข้ามารบกวนการเก็บตัวของเขา ในเมื่อเขานั้นได้เข้าสู่ขอบเขตขั้นก่อรวมระดับแปดแล้ว ก็เหลือเพียงอีกแค่ลมหายใจเดียวเท่านั้น ที่จะสามารถเข้าสู่ระดับที่เก้า จากนั้นก็เข้าสู่ขอบเขตขั้นก่อโลหิต หากถึงขั้นนี้แล้วก็จะถือว่ามีพลังเพียงพอที่จะคุ้มครองชีวิตของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ รอก่อนเถอะทั้งหมดที่ได้ลงมือไว้ต่อข้า ข้าจะขอดูใบหน้าที่แท้จริงของพวกเจ้าสักหน่อยเถอะ จบตอน